สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel 5 Minutes Plastic Surgery นะคะ ในวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาดูเครื่องมือในการวิเคราะห์โครงหน้าและก็ขากรรไกรแบบ 3 มิติค่ะ นั่นก็คือเครื่องมือ 3D CT Viewer และเครื่อง 3D Morpheus นะคะ เรามาดูข้อดีของเครื่องมือเหล่านี้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงข้อสำคัญอีกประการหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือ ก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแพทย์เนี่ยตัดกระดูกตรงหน้าของเราไปขนาดไหน และจะมีผลอะไรกับเส้นประสาทบนใบหน้าของเราหรือไม่อย่างไรบ้าง EP นี้เนี่ยคนที่จะทำโครงหน้าและขากรรไกรจำเป็นจะต้องดูค่ะ ยิ่งเรามีข้อมูลหลายๆด้านมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเป็นผลดีต่อตัวเรามากเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เครื่องแรกเลยนะคะก็คือเครื่อง 3D CT Viewer นะคะ เครื่องนี้นะคะจะช่วยวิเคราะห์ใบหน้าแบบ 3 มิติ ซึ่งในส่วนนี้นะคะจะใช้สำหรับดูเนื้อเยื่อแข็งนะคะ ก็เช่นอย่างกระดูก ฟันนะคะ ดูความสมดุลของใบหน้า ดูขนาดของคาง การสบฟัน การเรียงตัวของฟันนะคะ ดูเนื้อเยื่ออ่อน เช่น ผิวหนัง ไขมันบนใบหน้า เยื่อเมือก กล้ามเนื้อบนใบหน้านะคะ รวมถึงส่วนต่างๆบนใบหน้าของเราด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้เครื่อง 3D CT Viewer เนี่ยจะช่วยวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ และยังทำให้สามารถแก้ปัญหาในส่วนของกระดูกกราม คาง ในด้านการใช้งานและเพื่อความสวยงามอย่างได้ผลอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังช่วยในเรื่องของการผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยี CT ที่มีการประมวลผลอย่างมีสมรรถนะที่ดีนะคะ สามารถลดการแผ่รังสีได้ถึง 1 ต่อ 50 ส่วนนะคะ โดยประมาณนะคะทำให้มีความปลอดภัยสูงค่ะ และเครื่อง 3D CT Viewer นะคะ แบ่งออกเป็น 6 โหมดที่สำคัญ รวมถึงโหมดของฟันด้วยค่ะ ซึ่งมีตามภาพที่เราได้เห็นดังต่อไปนี้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเครื่อง 3D Morpheus กันนะคะ เครื่อง 3D Morpheus เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้สำหรับจำลองผลการผ่าตัดเสมือนจริง เพื่อทำนายลักษณะใบหน้าของเรานะคะ หลังจากที่ผ่าตัดแล้วแบบ 3 มิติ โดยแสง LED เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ โดยตัวเครื่องเนี่ยสามารถวิเคราะห์ใบหน้าได้อย่างแม่นยำ มีความผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนเนี่ยเพียง 0.1 มิลเท่านั้นนะคะ และยังสามารถเปลี่ยนแผนการผ่าตัดได้อย่างมีประสิทธิภาพในกรณีที่จำเป็นอีกด้วยค่ะ แพทย์และก็คนไข้เนี่ยสามารถทำการปรึกษาเพื่อเป้าหมายที่ตรงกันได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นรูปตัวอย่างการวิเคราะห์ใบหน้าโดยเครื่อง 3D Morpheus ค่ะ อันที่1เนี่ยนะคะก็คือทำการวิเคราะห์ใบหน้าแบบ 3 มิติค่ะ แล้วก็จะทำการวิเคราะห์แบบละเอียดนะคะ โดยการเอ็กซเรย์ ทำการประมวลผลแบบ 3 มิตินะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยจะนำภาพใบหน้าจากการทำ CT 3 มิติมาเรียงซ้อนกันค่ะ โดยแบ่งโครงสร้างกระดูกโครงหน้าอย่างละเอียดให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือการทำการจำลองการผ่าตัดให้ดูค่ะ จำลองภาพการผ่าตัดกระดูกโครงหน้านะคะ ทำการวิเคราะห์ประเมินจำลองแบบ 3 มิติ และอันสุดท้ายก็คือเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังการผ่าตัดด้วยการจำลองแบบ 3 มิติค่ะ ซึ่งการจำลองภาพกระดูกโครงหน้า 3 มิติเนี่ยนะคะ เป็นการจำลองผ่านการประเมินความสมดุลของใบหน้านะคะ รวมถึงขนาดของคาง การสบฟัน การเรียงตัวของฟัน เนื้อเยื่ออ่อน อย่างเช่นพวกผิวหนัง ไขมัน เมือก แล้วก็กล้ามเนื้อบนใบหน้าต่างๆของเราด้วยนะคะ แล้วถึงจะทำการทำนายผลการผ่าตัดออกมา เพื่อเพิ่มความแม่นยำ และความปลอดภัยในการผ่าตัดให้กับคนไข้ค่ะ โดยแต่ละโรงพยาบาลนะคะ อาจจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ใบหน้าที่มีความใกล้เคียง หรืออาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ หากเราอยากรู้ว่าทางโรงพยาบาลใช้เครื่องมือแบบไหน อาจจะใช้วิธีการสอบถามจากเจ้าหน้าที่หรือที่ปรึกษาที่เราใช้บริการ เพื่อที่เราจะได้ทราบข้อมูลก่อนตัดสินใจทำศัลยกรรมโครงหน้าขากรรไกรค่ะ ยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่ใช้เครื่อง 3D CT Viewer และเครื่อง 3D Morpheus นะคะ ได้แก่โรงพยาบาล View Plastic Surgery ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะสำหรับการแนะนำข้อมูลที่ต้องรู้ก่อนทำศัลยกรรมโครงหน้าที่ประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่ง EP ก่อนหน้านี้เนี่ยได้แนะนำเครื่องมือตัดกระดูกโครงหน้าหรือว่า Bone Scalper ไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถไปดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ค่ะ ขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาล View Plastic Surgery และ Opami Community ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มี plan จะทำศัลยกรรมพลาสติกที่ประเทศเกาหลี สามารถติดต่อพี่นุชมาได้เลยนะคะ โดยพี่นุชแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้คัดเลือกโรงพยาบาลที่ดี แล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็แพทย์ผู้ผ่าตัดเนี่ยก็เป็นแพทย์เฉพาะทางในด้านนั้นๆค่ะ สามารถแอด Facebook นะคะ หรือ LINE หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ตามรูปที่ขึ้นหน้าจอนี้ พี่นุชได้แปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยค่ะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่มี plan จะทำศัลยกรรมโครงหน้าแล้วก็ขากรรไกรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ